ถึงในตัวนางบีอ่ะนางบีรู้ว่าเราควรที่จะทำยังไง เพราะว่าเราเคยผ่านช่วง อายุสิบสี่มาแล้วนะคะ แต่แค่ตอนนี้นะคะมุเจ้าขาเจสสิก้าเขาแตกต่างนั่นก็คือ เขาเป็นเอ่อเขาเขามีแม่ที่เป็น someone เขาเป็นแม่ที่ ที่ อยู่บนจุดสปอตไลท์ ที่มีผู้ใดฮู้จักจังสี่นะคะ เออ เนาะที่มีมีมีคนรู้จัก แต่ว่า สิบ่ให้นางบีแบบว่า บอกลูก ไม่ให้สอนลูกหรือว่าบ่บังคับลูก ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะมื้อเจ้าขา มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เด้อมื้อเจ้าเด้อนะคะ มันก็อาจสิเป็นไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอีหยังคะเพราะว่า เขาอะ ยังบ่ทันได้มีอัน ความรับผิดชอบถึงขนาดนั้น นะคะเขาเองก็ต้องเรียนรู้ แต่บังคับหลายก็บ่ดีค่ะมื้อเจ้าขา มันทำให้เขาไม่อยากทำอะไร เออ ปาดสีลิป
เบอร์อะไร
เบอร์สามแต่เขียนขอบปาก
ใช่ไหมเออสวย
เขียนขอบปากไปด้วย ทาเบอร์สามไปโอ้ยแจ่มมากทุกคน อันนี้เป็นลิปตัวใหม่แต่ยังไม่มีขายนะคะ สวัสดีค่ะ เนียวเนียวเสร็จแล้วขึ้นไปตามหนูเจสอีกนะ แล้วก็ต้องขึ้นไปบอกเขา
แต่นางตื่นแล้วใช่ไหม
ตื่นแต่พี่ไม่รู้ว่านางไอ้นี่อีกไหม เพราะว่านางล็อกประตูอีกแล้วไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม ขายลิฟต์เมื่อไหร่ขายลิฟต์วันนี้แหละค่ะมือเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ปากฉ่ำมากอีหลีค่ะ เดี๋ยวน้องบีออกไปนั่งข้างนอกดีกว่า หนูคอยดูด้วยนะเผื่อจะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะ ค่ะเบิ้งอันนี้น้ำ ไปออกไปข้างนอกก่อน ล้วงหัวใจไม่ให้แน่ สวยมากก็ไก่ล้านตัวเนอะ ลิปเนี่ยสวยจริงๆเลย อีหลีค่ะ ลิปสีสวยมาก เออไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ลิปสีสวยมาก สวยมาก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  งามแฮง กระเซ็ต เอาขาตั้งกล้องอันเล็กตะกี้นี้มาให้พี่หน่อย